อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดย แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะโอมาเอาใจสายเนื้อค่ะต้องถูกใจแน่ๆตอนนี้นะคะโออยู่แถวย่านทองหล่อค่ะเขาว่ามีร้านเนื้อลับๆที่เด็ดๆหิวกันหรือยังคะเพราะโอหิวมากอยากจะรู้ว่าเขามีเมนูเนื้อเด็ดๆเมนูพิเศษอะไรให้เราได้ชิมพร้อมแล้วตามโอเข้าไปเลยค่ะ
สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
ตอนนี้นะคะเมนูเนื้อเยอะมากอยู่หน้าโอแทบจะทุกเมนูของร้านเลยเอาเป็นว่าขอถามพี่แบงค์ก่อนเพราะเมื่อกี้เราคุยกันว่าพี่แบงค์ใช้โคราชวากิวบีฟใช่ไหมคะมันแตกต่างกับเนื้อที่อื่นยังไงคะอยากให้พี่แบงค์แนะนำแล้วอยากให้โอชิมอะไรจานแรกบอกเลยค่ะ
อ่ะโอเคค่ะอย่างที่เราเลือกเนื้อโคราชวากิวเนี่ยเป็นเพราะว่าเนื้อของเราเนี่ยเป็นวากิวคือวัวของเราเนี่ยมีสายพันธุ์จากวากิวจริงๆคืออย่างสกลนครก็มี
ค่ะ ค่ะ ใช่มีโคขุน
ใช่แต่เขาเป็นโคขุนฉะนั้นตัววัวเขาจะไม่ได้มาจากคือเขาจะไม่มีเชื้อจากวากิวเลย
มันจะไม่เหมือนกันหรอ อืม อ๋อ
สายพันธุ์จะไม่ใช่วากิวแต่ว่าพอเป็นของโคราชเนี่ย ตัว พ่อพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีเชื้อวากิว
ค่ะ โอ้โห
เราถึงกล้าเคลมว่ามันเป็นวากิว
สิ่งแรกเลยเนี่ยที่โอสงสัยค่ะพี่แบงค์นี่ก็ถือว่าเป็นคนที่ทานเนื้อมาเยอะมากแต่ว่าไม่เคยเห็นคำว่าเนื้อส่วนปลาช่อนมันคืออะไรคะพี่งงมาก
เนื้อส่วนปลาช่อนมันจะเป็นช่วงแบบเหมือนลำตัวนิดนึงอะค่ะแต่ว่ามันน้อย
ไม่รอ
ทำให้เหมือนตัดเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รอช้าค่ะงั้นขอลองชิมเลยได้ไหมคะ
ลองปลาช่อนได้เลยค่ะ
เราต้องมีวิธีย่างไหมคะพี่แบงค์บางคนแบบร้านเนื้อแบบ
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วแล้วแต่ชอบเจ้าโอชอบทานสุกไหมคะหรือว่า
พอได้ไหม กลางๆค่ะไม่ถึงกับแดงมากแต่ก็ไม่สุกมากก็
โอเค โอเค
มีแบบเคล็ดลับไหมคะแบบบางคนบอกนับหนึ่งถึงเท่าไหร่เงี้ยทางร้านมีบอกแล้วไหม
จริงๆแล้วมันแล้วแต่ชอบมากกว่าเพราะว่าลูกค้า10คนก็ทานความสุขต่างกัน
ดู ไม่เหมือน โอเคพี่แบงค์ค่ะระหว่างรอเนื้อสุกหนูอยากถามไปเก็บความรู้ว่าเนื้อทางร้านเนี่ยมีกี่ส่วนมีกี่ชนิดคะ
โอเคค่ะถ้าคือร้านเราเนี่ยเป็นบุฟเฟ่ต์ถ้าในส่วนของบุฟเฟ่ต์อะค่ะเราจะมีเนื้อทั้งหมดอะ7ชนิด
ค่ะพี่แบงค์
แล้วเราก็จะมีแยกออกมาเป็นส่วนที่เป็นพรีเมียมถ้าพรีเมียมเราจะมี4ชนิดเราจะมีเป็น
ค่ะ
à la carte ด้วยในส่วนของเนื้ออีก3ชนิด
ราคาบุฟเฟ่ต์นี่อยู่ที่เท่าไหร่คะพี่แบงค์
เป็น 599บวกบวก
โอเคค่ะมีราคาเดียวถูกไหมคะ
ค่ะ มีราคาเดียวค่ะ
เรามีหมูไหมคะ
มีค่ะสำหรับคนที่ทานหมูนะคะก็จะเป็น399บวกบวก
โอเคค่ะแล้วส่วน
ใช่
à la carte นี้ราคาแตกต่างกันยังไงส่วนไหนราคาไหนแบบไหนราคาไหน
ก็จะมีอันนี้เป็น พรีเมียมนะคะพรีเมียมก็จะตั้งแต่180ถึง280แล้วแต่ชิ้นส่วน
โอ้โห
แล้วแต่ส่วนของเนื้ออะค่ะ
เดี๋ยวขอชิมแล้วหนูจะไปต่อพรีเมียมหนูอยากรู้มากว่ามีส่วนไหนบ้าง
ได้
อันนี้คือได้แล้วใช่ไหมคะพี่แบงค์หอมมากเลยอ่ะ
ได้แล้วค่ะ
อย่างนี้คือน่าจะสุกไปแต่ดูนิ่มอยู่เดี๋ยวหนูลองชิม
นิ่มอยู่นิ่มอยู่
นี่คือเนื้อโคราชวากิวนะคะแต่ส่วนนี้เขาเรียกว่าปลาช่อนค่ะหนูก็ยังไม่เคยทานอยากจะลองชิมมากมีที่ร้านพี่แบงค์นะคะคุณผู้ชมชิมก่อนนะคะ เป่าก่อนค่ะเดี๋ยวลวกปาก มันไม่มีมันอย่างที่พี่แบงค์บอกแต่เนื้อของเขาไม่ได้แห้งและเหนียวมันมีความนุ่ม texture เนื้อยังอยู่รสชาติเนื้ออยู่กลิ่นเนื้อก็ยังมี อร่อยมาก
วัวที่เราเลือกอะค่ะโคราชวากิวเนี่ยเขาเคลมว่า มันในเนื้ออะค่ะถ้าย่างแล้วจะหอม
อืม หนูว่า หนูอะย่างสุกเกินไป กลิ่นเนื้อมีแต่ความหอมน่ะหนูยังไม่ได้กลิ่นเดี๋ยวจะลองชิม
อันนี้ชิ้นส่วนปลาช่อนมันน้อยลองเป็นพรีเมียม
ได้ค่ะ
ถ้าเป็นของพรีเมียมนะคะเราจะมี ribeye มีใบพายแล้วก็มีสันไหล่แล้วก็มีสันนอก
ค่ะ โอ้ยเซ็ตเท่าไหร่อะคะพี่แบงค์
ตอนนี้จริงๆถ้าราคาตาม รวมๆเนี้ยอันเนี้ยจะประมาณ900กว่าบาท
ค่ะ
ใช่
และตอนนี้อะคะ
ตอนนี้จริงๆแล้วเรามีโปรโมชั่นว่าถ้ามาสี่คนเราแถมเซตนี้หนึ่งเซต
ว้าว
แต่ต้องมาสี่ท่านนะคะ
เอาละค่ะตอนนี้ขอชิมเซตนี้พี่แบงค์แนะนำเป็นชิ้นส่วนตรงไหนดีคะ
อ่ะ ใบพายก็จะมันน้อยสุด
ในเซตนี้
ในเซตนี้ในเซตพรีเมียมเนี่ยใบพายมันน้อยสุดแต่ว่า อร่อยที่สุดไม่รู้สำหรับเราเราว่าเราชอบใบพายที่สุด
อ๋องั้นไม่ยากค่ะพี่แบงค์มันมีสี่ส่วนใช่ไหมคะเอาทุกส่วนเลยค่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วหนูขอกินเนื้อหน่อยนะวันนี้
จ้ะ โอเค
<laughs> อันนี้ใบพายถูกไหมคะ
อ่าถูกค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้คือลิปอายค่ะ
หนู รีบอายค่ะคุณผู้ชม
อ่า
อ่ะเอาสองอย่างกันเนาะจะได้ดูความแตกต่างเพราะว่าเมื่อกี้ส่วนปลาช่อนอ่ะเขาไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่
ใช่
แล้วอันนี้ค่ะพี่แบงค์นี่คือ
อันนี้เป็นเกลือทรัฟเฟิลค่ะ
อะไรคะ เป็น signature ของทางร้านเลยปะ
ก็
เป็นเกลือทรัฟเฟิลมันจะรสชาติ
มันจะได้กลิ่นที่หอมเวลาเดี๋ยวจะโอลองจิ้มกับเนื้อดูนะคะ
กลิ่นของทรัฟเฟิล อ๋อได้ได้ได้ อ่ะได้ได้ค่ะได้
ค่ะ
แต่ขอลองขออนุญาตนะคะ
พอแล้ว อ่ะ
ขอดม
อันนี้เป็นลิปอายนะคะ
ว้าวขอบคุณนะคะเจ้าของร้านใจดีย่างให้ด้วยค่ะ
ค่ะ
นี่คือส่วน ribeye นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวคราวนี้นะคะอุ๋จะลองจิ้มกับเกลือทรัฟเฟิลดูนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราลองน้ำจิ้มไปแล้วน้ำจิ้มก็อร่อยมากค่ะทางร้านเราสามารถปรุงเปรี้ยวปรุงเผ็ดใส่กระเทียมเองได้ด้วยนี่คือเกลือทรัฟเฟิลนะคะ เอาไปเลยไม่เยอะเนาะพี่แบงค์ได้กินทรัฟเฟิลแต่ว่าเราจะเค็มนะถ้าเราจิ้มเยอะ อ่ะพอไหมคะพี่
และพอแล้วค่ะ
เอาโอ้พอแล้วจิ้มแล้วค่ะคุณผู้ชม อืม ได้กลิ่นทัฟเฟิลเลยคำแรกคือได้กลิ่นเลยเกลือก็เหมือนเกลือปกติค่ะคุณผู้ชมมีความเค็มแต่เขาจะหอมทัฟเฟิลตอนนี้นะคะโอก็ได้ทราบทั้งราคาหมูราคาเนื้อบุฟเฟ่ต์ราคายังไงแล้วก็ได้อิ่มอร่อยด้วยต้องขอบพระคุณมากๆแต่อยากให้พี่แบงค์
ขอบคุณค่ะ
ฝากบอกว่าร้านอยู่ที่ไหนตรงไหนมายังไงมีช่องทางการติดตามยังไงไหมและช่วงนี้นะคะพี่แบงค์โควิดบางคนยังไม่กล้าออกมาทานเรามี Delivery ไหมคะพี่แบงค์เชิญเลยค่ะ
โอเคค่ะร้านตั้งอยู่ที่โครงการ 953 Community Mall นะคะอยู่ทองหล่อซอย 9 หรือว่าถ้าจะสะดวกเข้าทาง 9 สุขุมวิท 53 ก็ได้ค่ะทางร้านเราตอนนี้ เนื่องจากเป็นช่วงโควิดเรา เปิดร้านตามปกติ คือจริงๆแล้วปกติร้านเราจะเปิด 4 โมงเย็นปิด 4 ทุ่ม
โอเคค่ะ
ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ด้วยสถานการณ์โควิดเราก็เลยเปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อย เราเปิดเป็นทั้งหมด 4 ช่วง เป็นเที่ยงบ่ายสอง 4 โมงแล้วก็ 6 โมงเย็น
เอาง่ายๆว่าเป็นรอบถูกไหมคะอ๋อต้องโทรมา
เปิดเป็นรอบใช่ค่ะแต่ว่าต้องโทรมาจองเนื่องจากว่าเราจะเปิดเป็นรอบ private
โอเคค่ะ
สมมติว่าเจ้าโออยากมา
ค่ะ
ช่วงเที่ยงอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องมาจอง
เราก็โทรมาจองแล้วเราก็ปิดให้เป็นรอบของเจ้าโอไปเลยสามารถจองกันเข้ามาได้ผ่าน
ปิดร้านเป็นรอบของคนนั้นไปเลย
LINE แอดนะคะ @rare maison นะคะหรือว่าจะโทร
ได้ค่ะเบอร์ค่ะ
เป็นเบอร์โทรค่ะ 0838878896 ค่ะแล้วก็จะเป็นเพจ Facebook นะคะก็ search ได้เลยค่ะ rare maison ค่ะ
พี่แบงค์ค่ะสำหรับวันนี้โอก็ต้องขอขอบพระคุณพี่แบงค์มากๆนะคะที่เอาเนื้อเยอะแยะมาให้ชิมกันขอบพระคุณมากๆนะคะวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ ขอบคุณเจ้าโอเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
กับข้าวเช้านี้
สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
คุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่2รายการแล้วนะคะใครที่รออยู่ว่าวันนี้จะเป็นเมนูอะไรต้องถามเชฟปูเลยค่ะเชฟปูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องฝันสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
มา
เมนูที่เราจะทำในวันนี้นะครับเป็นเมนูขึ้นชื่อลือชาของประเทศฝรั่งเศสมากๆหมายความว่าทุกบ้านนี้ต้องทำเป็น
หรอ วันนี้ก็ต้องเป็นแบบสวมบทบาทเป็นสะใภ้ฝรั่งเศสนิดนึง
บรองชื่อ
บรันชูกุมาตรุ
เดี๋ยว
ได้นิดเดียวได้แค่บอกชู
แค่นี้พอแค่นี้พอ
อ่ะ
เมนูนี้ชื่อว่า
ค่ะ
French toast ไปดูวัตถุดิบผสมก่อนนะ
เออ มาเลยจ้ะ
เริ่มต้นที่ไข่ไก่ น้ำตาลนะครับเนย
ค่ะ
น้ำผึ้ง
อืม
อันนี้เป็นผง cinnamon นะครับ
อืม
นมสด
ค่ะ
กล้วยหอมแล้วก็ขนมปังนะครับผมื
อ ม
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า French toast เนี่ยจริงๆแล้วจะกินเปล่าๆก็ได้
ค่ะ
จะกินกับพวกผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเช่นตระกูลเบอร์รี่ก็ได้ขั้นตอนแรกในการทำเนี่ยผมจะเทไข่ลงไปในอ่างผสมก่อน
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป จริงๆน้ำตาลทรายเนี่ยใส่ลงไปเพราะว่าเวลาเราเอาไปชุบกับขนมปังนะครับไปย่างสีมันจะได้สวยแต่ถ้าใส่มากไม่ได้นะเป็นเบาหวานนะ
อืม ค่ะ คือไม่ได้เน้นปรุงรสเท่าไหร่
ไม
เน้นความสว่ยเนาะ
ต่อไปนะเราจะใส่นมสดลงไปนะครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าเขาแพ้แบบว่าอยากทานเป็นนมอื่นอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ได้เป็นนมไก่ก็ได้
อา
นมแพะไง
อัลมอนด์ได้ไหม
นมแอลมอนด์ได้ดีต่อสุขภาพด้วย
อ่าข้าวโอ๊ตได้ไหม
ได้
นมแม่
ได้ ไปคั้นมาเลยเดี๋ยวเชฟทำให้
ข้ามไปวิธีการถัดไปเลยค่ะ
เห็นไหมคุยกับเชฟนี่อะไรก็ได้นะหลังจากนั้นเราก็จะตีส่วนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับหลังจากนั้น
ค่ะ อา
เราก็จะเอาขนมปังเนี่ย ลงไปชุบครับ
อืม
นี่ชุบให้เขาแบบอิ่มนมเลยนะ
คือให้แบบ
อิ่มนมเลย
ให้นมเข้ามาเยอะๆเลย
ใช่คือ
ให้ชื้นเลย
ผมไม่แน่ใจว่าภาษาคนอื่นเขาเรียกไงแต่ผมเรียกอิ่มนมนะ
ไม่มีภาษาเชฟใช่ไหมคะ
ไม่มีนะ โอเค
ก็คือให้ชุ่มอะนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะพักเอาไว้
อา ค่ะ
หลังจากนั้น
ค่ะ
เราก็จะเอาไปย่างในกระทะนะครับเราย่างเนี่ยต้องการให้เขาเนี่ยมีสี
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหลืองเหลืองหน่อยไม่ได้ย่างให้กรอบนะ
เหลืองๆหน่อย ค่ะค่ะ
แล้วก็ให้เขาตึงแล้วข้างในเนี่ยมันจะได้มีความชุ่มนม
อืม
โอเคเท่านี้รู้เรื่อง
เอาอะไรคะเอาอะไรคะ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนู French toast ครับผม
วันนี้นะคะเราก็ได้อีกหนึ่งเมนูที่เป็นมื้อเช้าแบบง่ายๆนะคะให้น้องๆลูกๆของเราเนี่ยมาช่วยทำอาหารกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะแล้วก็อิ่มอร่อยแล้วก็ได้คุณประโยชน์ทางสารอาหารด้วยเนาะ
ใช่
ส่วนใครดูไม่ทันอยากดูย้อนหลังอยากกอไปกอมาดูหลายๆรอบนะคะติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube ของเราได้นะคะ S&G Emporium ค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้รายการกับข้าวเช้านี้นะครับหมดเวลาลงแล้วผมกับน้องฝันนะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการกับข้าวเช้านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ